โอ้โหโดนลากไปกินว่ะโดนลากไปกินแล้วไอ้แวนแล้วไอ้แวนอะไรแวนอะไรแวนอะไรแวนเอาเอาโดนไปสองนัดเรียบร้อยตายไปหนึ่งนะครับแล้วรอเลี้ยวก็ยิงรอเลี้ยวยิงฟรีแล้วยิงรอเลี้ยวเรียบร้อยยิงอีกตัวยิงอีกตัวหนึ่งอ้าวยิงฟรีอีกหนึ่งทีมาดิ แล้วแล้วปรับแล้วต่อแล้วอันตีแล้วอันตีเลยแล้วแวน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 อ้าวอะไรล็อกซี่จะมาแล้วก็ซาโลโอ้โหเกือบแล้ว ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาเล่น Celica นะครับดีใจกับพี่หน่อยนะวันนี้ได้เล่น carry สักทีหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานมากนะครับเป็นตำแหน่งที่หาเล่นยากเย็นมากๆเลยนะครับคนแย่งกันเอาดิเจอแล้วเจอตัวโหดไงทุกคนว่าซีซั่นนี้มีตัวไหนที่ชนะแวนบ้างครับหนึ่งหนึ่งอ่ะถ้าเกิดไม่ใช่เอลสุนะครับเอลสุก็ต้องสูแม่นๆนะโอ้โหโอ้โหมันใส่ยับเลยว่ะกูถอยดิโอ้โหแรงเกิน ปา skill สองไม่โดนทีนี้คือแบบว่า จุจั่วยับเลยนะครับ โอ้โหเอ้าโหดูมันดิแล้วดูมันดิอื้อหือ ของจริง ไอแวนนะครับเดี๋ยวรอ late game ก่อนจะได้รู้ซึ้ง <laughs> แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เล่น carry นะครับจังหวะก็อาจจะเพี้ยนๆไปหน่อยนะ เออเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะพอไหวไหมปกติกว่าจะได้เล่น carry ก็คือแบบเลือกแต่เอลสูอะ แต่ตอนนี้อยากเล่น Celica นะครับเลยลองเปลี่ยนดู รีบกลับบ้านเลยครับแล้วก็เดี๋ยว warp เอ้ยเดี๋ยวเดินมาแบบรวดเร็วปึ๊บทันป่ะทุกคนว่าทันคิดโอ้โหมาล้อตายนะครับเจอแวนจั่ว ต้นเกมนี้ต้องยกให้มันจริงๆนะครับเออมันเล่นยาก เวลาเจอแวน อ้าวอ้าวแล้วโดดมาเฉยอ้าวอ้าวเจ็บหนักเจ็บหนักโดนยกคืนตายปะน่ะเรียบร้อยหนึ่งตัว <laughs> เอาอ้าว ยังไม่สี่นะครับ โอ้โหแล้วปา skill สองไม่ค่อยโดนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ขอแอบเดินนะ เอ้ยนึกว่าจะมีคน Celica นี้พุ่มใหญ่แค่ไหนเถิดเราปาเข้าไปในพุ่มมันก็จะมองเห็นทั้งพุ่มนะครับ หมายถึงว่ามีคนแอบอยู่จะเห็นหมดนะ เฮ้ยตึบมาแล้วตั้ง ulti ยิงแล้วยิงตั้ง ulti ยิงโอ้โหเขาไปลึกกันหมดเลยว่ะตามมาดีไหมเนี่ย ตามมาดีไหมเนี่ยโอ้โหเวเลสมันมาปิดเราโอ้โหโดนโอ้ slow แม่ง slow อะไรวะหน้าโอ้โห slow เกิน จะวิ่งมา flicker ทุกคน slow อะไรวะหน้า เตือนไม่ออกเลยนะครับ มัน slow จากอะไรอะ red buff หรอ ใช่ไหม red buff อย่างเดียวมัน slow ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เกินไป เออ แบบเดินไม่ออกเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็รีบกลับมาครับ หนึ่งเจ็ดเลยเหรอสกอร์ โอ้โหแย่แล้วโดนกดแล้วว่ะทุกคน มาดูว่าเกมโดนกดจะเล่นยังไงนะครับ <laughs> ก็อยู่ในป้อมไงล่ะ ยากตรงไหนใช่ไหมทุกคน ยากตรงไหนนะครับ เล่น carry ก็อยู่ในป้อมไปแล้วก็เอาอีกแล้วว่ะ โอ้โหไอ้นี่ไอ้หมอนี่มัน ไอ้หมอนี่มันชอบมาตีนกแล้วก็เก็บ stack แล้วก็มายิงเราอ่ะ แล้วดูดิดูดิ กดยับเลยนะครับ ฟอเรนติโนบอกว่าเติมผมบ้าง เฮ้ย เอ็ง offlane เอ็ง offlane เนี่ย carry ก็โดนอยู่ แล้วเล่น แล้วเล่นฟอเรนติโนต้องให้เติมด้วยเหรอวะ จบแล้วทุกคน จบแล้ว โอ้ถ้าเกิด offlane ต้องยืนตัวเดียวได้นะครับ ต่อให้โดน gank ก็ต้องพยายามหลบอยู่ในป้อมอะไรเงี้ย ไว้ แล้วข้างเรามันเป็นมาลอสด้วยนะครับโอมมันขึ้นไปมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ อืม ให้ใครไปเติมอ่ะ หยานก็เติมยากนะ มีแต่แคเอ้ย มีแต่ เอ่อ เมจต้องขึ้นไปนะครับ แต่ว่าขึ้นไปก็ยากอ่ะ เดินยากนะครับ ตอนนี้ อ๋อ แล้วลงมาข้างล่างนะครับ จังหวะนี้ มีคนจะโดนอีกไหมเนี่ย เรายืนหลังเลย ยืนหลังก่อนเลยนะครับ เล่น carry ต้องยืนดีๆ ขออ้อมนะเพื่อน มากับ mage ครับ แล้วเรามากับ mage แล้วเรามากับ mage แล้วเพื่อนช็อกไปครับ จังหวะนี้ ยังไง โอ้โห เออ กู โอ้โห ตั้งป้อม โอ้โห มันพุ่งมา กูตาย กูตายช็อตนี้ ขอ เฮ้ย แล้วทำไมมัน เฮ้ย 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 ถามจริง ทำไมไม่ยิง โอ้โห ทำไมไม่ยิงรอเลี้ยววะทุกคน รอเลี้ยว เราก็ตั้งอะไรวะเนี่ย ตั้งถูกปะ ทุกคน ตั้งเกาะน้อยนะเนี่ย ทำไมมันไปยิงแต่ล็อกซี่วะ รอเลี้ยวมันก็เลือดน้อย ยิงทีเดียวก็ตายแล้ว ไม่ยิงเฉยเลยนะครับ โอ้ งง งงเลย อันเนี้ย รีบไป แล้วก็กดยิงธรรมดาไม่ได้ล็อกน่าไม่ได้ล็อกรูปนะครับ ก็ยิงธรรมดาแต่มันตั้งเกาะน้อย มันก็ควรจะยิงไปที่รอเลี้ยวดิ หรือว่าล็อกซี่เกาะน้อยกว่ารอเลี้ยวอีก ใช่ไหมเนี่ย ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อทุกคน หนึ่งต่อสอง เอ้ย สกอร์ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว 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 มั่ว มั่ว มันมั่ว แต่มันมาเยอะเพื่อน ถอยเลย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย ถอยไม่ได้ เพื่อนถอยไม่ได้นะครับ แล้วเลนกลางก็ต้องไปกันไหมเนี่ย แล้วกันได้ไหมอะ แย่แล้วว่ะ ทีนี้ป่าเราก็ไปเล่นบน ไปเล่น ไปเล่นบนกับฟอเรนติโนที่เป็น offlane นะครับ กลับไปกันล่างต่อ อ้าว ล็อกซี่ ดีนะวางไว้ เห็นอยู่ เล่น carry นี้ลำบากจริงๆ เห็นว่า Celica มันโดน nerf ใช่ไหมทุกคน มันยิงเบานี่ คนถึงได้ไม่ค่อยเล่นกันนะครับ โอ้โห โดนลากไปกินว่ะ โดนลากไปกิน แล้วไอ้แวน แล้วไอ้แวน อะไรแวน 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 เอา เอา โดนไปสองนัด เรียบร้อยตายไปหนึ่งนะครับ แล้วรอเลี้ยว กูยิงรอเลี้ยว ยิงฟรี แล้วยิงรอเลี้ยว เรียบร้อย ยิงอีกตัว ยิงอีกตัวหนึ่ง อ้าว มาแล้วช็อตเนี้ย ได้คืนหรือเปล่า ได้คืนหรือเปล่า เพื่อนเอา object หน่อยไหม object หน่อยไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาป้อมก่อนนะ เราตีป้อมก่อน ปึ๊บ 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 เอา เคลียร์คี เคลียร์คีบเหรอ เคลียร์คีบกูยิงฟรี เคลียร์คีบยิงฟรี เคลียร์คีบยิงฟรี เอา dark ก่อนครับ โอเค ได้กรงเล็บแล้ว แต่ก่อนเราจะออกเป็นเซตสติงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองออกกรงเล็บดู ไม่รู้ยังไงนะ ลองเปลี่ยนบ้าง เริ่มมาแล้วว่ะทุกคน Celica ถ้าเกิดมีของมันก็คงแรงเหมือนเดิมแหละ ใช่ไหม
ชีวิตของข้า ห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย
มาว่ะ
ส่วนที่เหลือ
แล้วล็อกซี่ ล็อกซี่ตานี้คือเขาเลือกมาทีหลังไง เราเปิดก่อน คือเขาจะกะจะมาฟิกจับตอนที่เรา ulti อะดิ เวเลสอย่างเงี้ย ทุกคนพุ่งเข้ามาตอนเรา ulti นี่คือแบบเลือดเราทั้งหมดเลยนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตึ้ง อันแน่ เอ้า ล็อกซี่ไม่เห็นว่ะทุกคน ล็อกซี่เขาเนียนว่ะ ล็อกซี่เขาเนียนว่ะ เนียนอะไรอะ ล็อกซี่เขาเนียนอะไรอะทุกคน เนียนอะไรอะ <laughs> ล็อกซี่เขาเนียนอะไรครับ โอ้เห็นนะ กลัวมันฟิกจับว่ะทุกคน เดี๋ยวมันฟิกจับนะครับ ยิงฟรี ยิงฟรีหนึ่งที ยังไง ยิงฟรีอีกหนึ่งทีมาดิ แล้ว แล้วปรับ แล้วต่อ แล้ว ulti แล้ว ulti เลย แล้วแวน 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 อ้าว อะไร ล็อกซี่จะมา แล้วก็ซาโล โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว เจอฉากหลบไปหน่อยนึงนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดเมื่อกี้โดน สองหนึ่ง ก็คือตายเรียบร้อย
ต้องการกำลังเสริม
โอเค ถือว่ายังรอดอยู่นะ ท่านผู้ชม เอาละ ขึ้นไปการบนทันไหม
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวออกนี่เลยครับ ดูดเลือด ถ้าเกิดแบบเขาเข้ามาเรายังดูดเลือดสวนได้นะ บางทีนะครับ
มาที่เขต
ตอนนี้สกอร์ก็เป็น ห้าสองสอง นะฮะ
เอง
แต่เหมือนกับเราทำ damage บ้างป่ะทุกคน แต่ว่าเราทำอยู่นะ แต่ว่าอาจจะน้อยป่ะ เกมนี้มันโดนกดอ่ะทุกคน มันโดนแวนกดนะครับ ตัวเรามันสู้แวนต้นเกมลำบาก เอา เอาอีกแล้วว่ะ กู ulti ตรงเนี้ยแหละ ulti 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 โอ้โห แล้วมันลากกูเข้าไปข้างใน แล้วเพื่อนยกกูเอาก่อน กูยิงก่อน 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 <laughs> ตายอยู่ดี โอ้ป้อมก็ไม่แตกป้อมก็ไม่แตกให้หรอกเนาะเฮ้ยแล้วมาลอสมาลอสของจริงปาดไปหนึ่งทีครับตีแล้วก็กระโดดเข้าไปเหยียบปุ้งโอ้โหหายแล้วก็ตีป้อมแตกแล้วก็ปาอีกหนึ่งทีโอ้ของจริงว่ะมาลอสตัวนี้ โอ้ปาดไปสองทีก็ตายสองศพนะครับ แล้วฟอเรนติโนเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยดิฟอเรนติโนตัวนี้มันลำลำตึงปะเนี่ย ลำตึงปะเนี่ยอย่าให้กูข้างว่ะมาลอสบอก เฮ้ย มีจอจอหอนะครับ จออหอปกตินะเอาว่ะเวเลส เวเลสบอกว่าปกติว่ะ เอาแล้วเพื่อนเรา dark ไปครับ เอากำลังเสริมใช่ไหมได้เลย ตีตีตีเอาอะอ้าวได้ mage มาฟรีด้วยแวนบอกว่าจอก นกกระจอกหรือเปล่าหรืออะไร แย่งคีบแย่งคีบแย่งคีบกูแย่งคีบโอ้โหไม่ได้ จะแย่งคีบสักหน่อย ต้องระวังวีเลสกับล็อกซี่นะครับเดี๋ยวโดนจับเข้าป้อม เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแทงเพื่อนบอกว่าเพื่อนก็ไม่แทงเหมือนกัน <laughs> มาลอสบอกก็ไม่แทงเหมือนกันนะครับแล้วเราจะยืนยังไงอะเนี่ยตอนเนี้ยยืนกับคีซี่แล้วกันนะครับอยู่หลังคีซี่ไว้ แล้วมาลอสลงไปปาดล่างเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวแบบนี้กูยิงโอ้โหคีไปนะครับเจาะเกาะแล้วก็คีไปหนึ่งทีแต่น่าจะใกล้ตาย ได้ป้อมปะ กูอันติตรงนี้แหละยิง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 อ้าวอ้าวยิงยิงยับ <laughs> เจ็บเจ็บกันดิเจ็บกันดิอ้าวอ้าวอะไรอะไรเราเลี้ยวอะไรโอ้ เราเลี้ยวว่ะทุกคนเราเลี้ยวว่ะ เราเลี้ยวโดนยก โอเค เฮ้ยเหมือนเกมเรากลับมาได้เปรียบ ชิวๆแล้วอ่ะทุกคนอย่างเงี้ย ชิวๆแล้วป่ะอย่างนี้ชนะป่ะเนี่ย ทุกคนมาทายกันหน่อยว่าใครจะ เอ็ม วี พี นะครับตอนนี้ อ้าวล็อกซี่เดินหลงเด็กหลงเด็กหลงแล้วยิงตั้ง ulti ตั้ง ulti ยิง ulti ยิง flicker ไปยิงยิงหมดยิงหมดโอ้โห สกอร์ไม่ขึ้นเลย <laughs> ทำ damage ไปแหละทุกคนแต่ว่าสกอร์ไม่ขึ้นเลยนะครับ เดาเอาว่ามาเฮ้ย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 แหลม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 ไปหน่อยนะครับเอาเอาไอ้ล็อกซี่จะมา เดาว่ามาร้อนน่าจะปาดได้หมดนะครับเมื่อกี้ ตีมังกรก่อนแล้วกันตีมังกรรอ ตัวนี้ก็แบบว่า ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะครับในแข่งมีคนหยิบมาเล่นบ้างไหมนะไม่เจอเลยนะครับเจอแต่อะไรแวนเอลสุอะไรอะ ตัวอื่นอะมาเพียบเลยนะครับ โจ๊กเกอร์ ใช่ไหม เออ คาเฟนี่อะไรก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่า Celica นี้หายไปจากเกมเลย สงสัยโดน nerf หนักไป อ้าวอ้าวอ้าวแล้วเข้ามาทำไม เข้ามาทำไม ยิง กูยิงเรียบร้อย ulti ยิง ulti ยิง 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 แล้วกดหนึ่งวิ่ง อันแน่แน่อันแน่ ล็อกซี่ <laughs> จะมาจับใคร ไอ้น้อง อ้าว แล้วแอบ แอบเฉย ไอ้นี่มันถางโผล่นะครับ ไอ้ล็อกซี่อย่างฮา วิ่งเข้ามาตรงๆจะมาจับเราเฉย อันแน่มีใครอยู่ มีใครอยู่ในพุ่ม แล้วดูทุกคนยิงไปตั้งเยอะ สกอร์ไม่ขึ้น
ยังไม่เกิด ชีวิตของข้า ห้าเปอร์เซ็นต์คือโชค
ยังหกเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวไปเอา red buff ก่อนนะครับ
ถีบล้วน
เอาละ เพื่อนเราไปจบกันไหม เราออกันไหมเพื่อน น่าจะไหวนะ หรือว่าเอา dark เหรอ คีปก่อนทุกคน โอ้เพื่อนเอา dark นะครับ ปึ๊บ ปาให้แล้ว วาง trap ให้แล้ว ตี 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 เราตีคนเดียวเหรอ อ้าว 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 เอาดิ เอาดิเพื่อน ยกดิ พลิกไปยก โอเค ยิง โอ้โห ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว ไม่ได้ฆ่าอีกแล้วทุกคน เอา assist ไปอีกสองนะครับ โอ้ ได้ปะ หรือว่าต้องเอา dark เดินมาดูก่อนนะครับ
ๆข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
โอ้น่าจะ น่าจะไม่ได้ว่ะทุกคน เฮ้ย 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 แล้วเหมือนเขาจะเล่นเราอะ นั่นแน่ เอา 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 เอาดิ เอาดิ ดูดเลือดสวน ดูดเลือดสวน <laughs> เฮ้ย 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 อะไร อะไร โอ้ย เกือบตาย โอ้ย เกือบตายว่ะทุกคน แต่ไม่ตายนะครับ
กุญแจสำคัญ
เจอดูดเลือดใหญ่สวนไปหนึ่งที ตี ตี แล้วตี ตี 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 อ่า แต่ว่าสกอร์ไม่ขึ้นเลยทุกคน ยังหกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ last shot เลย ไม่ดี ไม่ดี เดี๋ยวโดนเวเลสเหยียบนะครับ เวเลสเหยียบตายเลย โอ้ย แล้วเดินติดหิน
เตรียมตัวเดือดกันได้เลย
โอเค รี หยานบอกว่ารีก่อนนะฮะ ได้ได้ได้ กลับไปรี แล้วเดี๋ยวไปจบกัน หรือว่าต้องรอ dark เนี่ย แต่ว่ามาล้อเราโหดแล้วนะทุกคน มาล้อได้ค่าไปเยอะ น่าจะเงินเยอะอยู่อะ
ชีวิตของข้าห้าเปอร์เซ็นต์คือโชค
เนี่ยดูดิ สามตัวนะครับ แต่ assist เยอะ <laughs> ก็ตายเยอะเหมือนกันนี่ว่า
ถีบล้วน
มาลอส สรุปใครฆ่าวะทุกคน ไอ้ที่เรายิงยิงไปน่ะ อ่า ซุ่ม ซุ่ม ซุ่มก่อน ยี่สิบเจ็ดวิว่ะ สงสัยต้องรอ dark นะครับ น่าจะต้องรอ dark
เวลาผ่าน
ปาไว้ก่อน เออ เอาละ อ้าวอ้าว เฮ้ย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 มีเด็กแหลมมีเด็กหลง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 หายเลยโอ้โหปาดที่หายเลย มาล้อแรงจัดนะครับ มาล้อโลมนี่คือเป็นอะไรที่แบบ โอ พี จัดเลยทุกคนคนที่แบบว่าไม่อยากไม่อยากเล่นแทงอ่ะ <laughs> เอามาล้อไปเล่นนะครับโอ้ปาดยับยับเลยว่ะ ตืบตืบฝูงหมาเฮ้ย มีการแบบว่า แซบกันใส่นะครับปากแซบกันใส่แต่ว่าข้างเรามันเปิดก่อนนะให้มาล้อ <laughs> มาล้อมันเปิดเฉยเลยว่ะ เฮ้ยไปว่าเขาอีก ไปมาลอส
ชีวิตข้างถนน
ไปจบกันเถอะเพื่อนไปจบกันเถอะ นี่ได้ก่อเกิดแล้ว มาเร็วมาเร็ว ต้องรอคลิปบนเหรอเฮ้ยเฮ้ยแล้วเราแหลมเราแหลมไปมีคนออกมากันนะครับจังหวะนี้เรียวม้ามันจะเล็งเราแต่ว่าเพื่อนเราเปิดเพื่อนเราเปิดแล้วก็อันติไงอันติอันติโอ้โหไม่ได้ฆ่าเลยโอ้โหแอตติสไปสิบ <laughs> โอ้ยไม่ได้ฆ่าเลยท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ โอ้ยอย่างนี้เราใครจะ เอ็ม วี พี วะเนี่ย เราจะได้ไหมเนี่ยทุกคน แต่ damage เราน่าจะเยอะอยู่นะมีโอกาสได้นะครับ ไหนมาดูกันหน่อย ฟึ่ง โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะโอ้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสกอร์เป็นเท่าไหร่ ใครใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ เฮ้ยเราแหละเราแหละ โอ้โหอันดับสองนะฮะไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะ นี่คีซี่ว่ะ ดูสกอร์หน่อยว่าห่างกันเยอะป่ะเราหกสามสิบนะครับ โอ้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ๋อคีซี่ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนละบ๊ายบาย รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด